นิยามของพี่เบ๊คำว่าฟุตบอลไดเรกแบบเนี้ยคืออะไรครับ
ก็เป็นฟุตบอลโดยตรงนะเตะไปให้กองหน้าเตะไปตัวเป้าหมายเตะไปที่เป้าหมายอะไรเงี้ยตัดขั้นตอนการบิวอัพเพราะว่าถ้าสถานการณ์ที่บิวอัพแล้วมันส่อเสี่ยงอันตรายเงี้ย
ครับ
เรายังฝืนอยู่เนี่ยมันมันอันตราย การเปลี่ยนพื้นที่แนวลึกเลยเงี้ยไปที่ตัวเป้าเนี่ย มันก็ลดหนึ่งเลย safe ในการที่จะเสียบอล
ครับ
สองเอ่อถ้าเราเล่นเป็นแท็กติกเราดี
อืม
เราก็ยังสามารถครองบอลได้
ครับ
มันมีอะไรเยอะแยะในในที่บอกว่าบอลเตะยาวเนี่ยมันมีแท็กติกเยอะกว่าที่เราคิดไม่ใช่เตะไปข้างหน้าแล้วแย่งอย่างนี้ก็ไม่ใช่
ครับ อืม
มีเยอะกว่านั้น
อืมแล้วถ้าพูดถึง เรื่องของจุดเด่นของแผนนี้อะไรครับของเทคนิคนี้ครับพี่เบ๊มองว่ามันมีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ก็ก็อย่างที่บอกว่าบอลบอลไดเรกเนี่ยมัน มันเป็นหนึ่งในการ anti-pressing ด้วยเหมือนกัน จุดข้อดีของมัน
ครับ
คือถ้าเราบิวอัพไปแล้วเราเราสุ่มเสี่ยงกับการเสียบอลเนี่ยการ switching play การเอาตัวรอดจากพื้นโซนคุณจะจะจะบิวอัพหรืออะไรต่อก็ได้แต่ถ้ามันคุณคิดว่ามันมันสุ่มเสี่ยงกับการเสียบอลเนี่ยการเล่นบอล
อืม
direct ไปข้างหน้าเนี่ย มันก็ safe นี่คือข้อดีหนึ่ง
อืม
ข้อสองถ้าคุณเล่นเป็น คุณรู้จักจุดจุดตก มีเป้าหมายที่ดีมีคุณมีผู้เล่นที่มีคุณสมบัติที่อยู่ข้างหน้าดีเนี่ย คุณลัดขั้นตอนการบิวอัพได้เลยฟุตบอลมันจะไปถึงหน้าประตูคู่สู้เร็ว
อ๋อ
นี่คือจุดเด่นของมัน
อืมนะแสดงว่าคุณละคุณละนะอ่าคุณละ
ลักษณะ
คุณลักษณะโอ้ขออภัยนะนะครับคุณลักษณะเฉพาะนะครับของ แท็กติกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีกองหน้าหรือว่าแนวรุกผู้เล่นที่มีความสูงใหญ่
ไม่จำเป็น
อืม
คำตอบคือไม่จำเป็นแต่ขอเป็นเป็นกองหน้าที่เล่นลูกอากาศดีกลางอากาศดี
ครับ ครับ
แค่นั้นแล้วก็มี มีความฉลาดในการเล่นเพราะบางทีมันเราไม่ได้เตะไปที่ตัวเขาแล้ววิ่ง ชนกันมันหัวโขกกันเนี้ยไม่ใช่มันมีการ มันมีการเอ่อ คล้ายๆ false nine false ten มีอยู่
ครับ
อีกตัวหนึ่งดันแผงหลังอีกตัวหนึ่ง drop ลงมาหน้าลายก็ได้
อืม
มันมี
อืม
แต่ถ้าถามว่าสูงใหญ่เล่น ดีไหมดีมันได้เปรียบ
อ่าแน่นอน
ได้เปรียบแต่ถ้าให้ดีที่สุดคือขอให้คนเล่นลูกกลางอากาศเป็น
อืม
แต่ฟุตบอล direct เนี่ย timing สำคัญ
ครับ
สำคัญ ความแม่นยำสำคัญ อ่าแล้วก็ถ้าเล่นเป็นสำคัญ
ครับรวมถึงตัวที่คอย support นะครับก็คือก็ต้องควรมีตัวที่มีความเร็ว
อ่าใช่
ข้างๆไหม
อ่า timing สำคัญกว่า
อืม
จุดตกที่ศีรษะจะวิ่งไปยังไงอย่างเงี้ยถ้าเล่นจังหวะเดียวแล้วเล่นจังหวะไหนความเร็วก็ก็ดีแต่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่อันดับหนึ่งในความคิดผมจังหวะมากกว่า
อืม
ความฉลาดในการเล่น
ครับผมเออนะฮะอ่ะแล้วข้อเสียอะไรครับพี่เบ๊ถ้าพูดถึงบอลไดเรก
ก็มันมันถ้าเป็นเทรนสมัยนี้ก็โบราณประมาณนั้น
ยังไงครับมันมันโบราณยังไงครับพี่เบ๊
เออ โอ้ก็สมัยก็เล่นฟุตบอลตั้งแต่แรกก็มีรับส่งไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้เตะทิ้งแบงหน้าบอลยิ่งบอลอังกฤษเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมองอย่างนั้นแต่จริงๆมันมันไม่ใช่ข้อเสียหรอก
อือฮึ
ข้อเสียจริงๆมันน่าจะเป็นเรื่องของอ่า มันยังยังมองไม่ออกถึงความข้อเสียมันที่ชัดเจนอะ
อืม
มันแค่อย่างเดียวคือ สมมติถ้าคุณประเมินสถานการณ์ไม่ถูก ฟุตบอลคุณยังครองบอลได้ ด้วยรูปแบบต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วคุณตัดสินใจที่จะเล่น direct เนี่ยโอกาสฟุตบอลมันห้าสิบห้าสิบแล้ว
ครับ
ถ้าคุณมุดคุณครองบอลสักเจ็ดสิบแล้วคุณทิ้งไปข้างหน้ามันกลายเป็นห้าสิบห้าสิบ
อ่าโอเคคือมันไม่แน่นอน
เพราะว่า ถึงเราเตะก็จริงแต่เมื่อฟุตบอลมันลอยไปกลางอากาศเมื่อไหร่เนี่ย ฟุตบอลมันไม่ใช่ของใครแล้ว
ครับ
มันเป็น transition play แล้ว นึกภาพออกไหมสมมติผมเตะให้เพื่อนผมเนี่ย
ถูกต้อง ครับ
บอลลอยไปกลางอากาศเนี่ยมันไม่ใช่บอลเราส่งนะไม่ไม่ใช่บอลเราแล้วนะมันเป็นบอลที่ห้าสิบห้าสิบทุกคนแยกทุกคนเป็นเจ้าของแล้ว
เออ ครับครับ
แต่ต่อว่าเป็นบอลสมาคมนะไม่ใช่ เป็นบอลต้องแย่งกัน
แม่บอลสมาคมก็มานะฮะ
สมาคมใช่ไหมหรือบอล ที บี แอล
บอลสปอนเซอร์แล้วกัน
อืมโอเค
เออนะครับผม